มาดูเกมแมตช์บีบหัวใจอีกหนึ่งแมตช์ครับสิบสามปี
ยังสองหนึ่ง ยังสบายพยายามบอลลงให้กับเต้เต้จุดแทงให้ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเก้า
วัด ลุ่มมาในเสื้อสีเหลืองกางเกงสีดำถุงเท้าสีขาว
เออส่งให้พอเซ่ พอเซ่ตีหน้าเลขเก้ายี่สิบเก้า
กับวัดชลอครับ
แล้วยังไงจะสวนเลยหรือเปล่า
นำเป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้
แล้วตอนนี้ ดี มาแล้วอ่า
แทงบอลมายังไม่ผ่านครับ
ตอนนี้ที่มาแล้วเบอร์ยี่สิบเก้ากับขึ้นไม่ได้
วัดชลอมาในเสื้อสีเขียวกางเกงสีดำถุงเท้าสีดำ
เออ โอ้โหใครเปิดเพลงมา
ส่งตัวน้องภูมาเล่นตัวจริงครับวันนี้
โคตรได้เลยมา
เจ้าบูแม่ไปแล้ว จ่ายบอลมาให้เจ้าบูครับ
โอ้โห อ่า
เราก็ลองส่องดูครับ
เอาหนึ่งจังหวะนี้บอลลอยมาอยู่ที่พอซี่จะเตะแล้วก็เอาเอาเอา
เจ้าภูลูกนี้ ไปถึงเจ้าพัดครับ ลองกด โอ้ลูกนี้ต้อง ต้องออกแรงเซฟครับ
พัฒนาเลยฮัลโหลไมเฟรนเฮ้ย เอาเลยน้ำหนักเต้นแล้วดี
แมตช์นี้ แม่แล้วก็ยกบอลมาเจ้าภูแม่ประตูออกมาปัดได้ก่อนครับ
มาไปก่อนเลย ไม่เป็นไรครับผมไปกันต่อ อ่า
เล่นง่ายๆมาหาพัดครับ
พอซี่ อ่าติดให้ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเก้าตัวหลักของเราแข็งโป๊กแข็งโป๊กระวังมือด้วย
มองไม่ภู เจ้าภูยังเอาตัวรอดได้ครับจ่ายบอลมาให้
สุดยอด
กับตันบู
เบอร์สองเลย
ลองส่องดูแม่เสาช่วยอีกแล้ว
ยังจะไปได้แล้วเซ็ตก็ต้องดี
มากับเสา
ดี
ลองอีกทีมันโด่งครับ
สองเลย อ่ายิงทั้งวันกันแล้วเนี่ยแทนที่ไม่สูบเลยหรือเปล่าเดินเช็คดูขึ้นมา
มาแล้วครับลูกนี้
แล้วบอลยังอยู่ที่โรงเรียน
คุณปื้มคุณปื้ม
วัดลุ่มยังเก็บบอลได้แล้วก็ทางโรงเรียนจะเซตอินเข้ามากับ
ตั้งเกมกันใหม่ครับ
อายุดี
จ่ายให้คุณปื้ม
เฮ้ย เฮ้ยจับบอลล่างไป จะเป็นทาง
เล่นง่ายๆวัชรครับ
โรงเรียนวัชรจะเป็นฝ่ายที่เข้ามาบอลยังต่ออยู่ที่เท้าแต่ว่าเต้ระวังด้วยเออเล่นกันไปแล้วยังไง
อย่างอยู่ครับแม่
เดี๋ยว โอ้โหตีซ้ายได้ตีโอ้โหแล้วก็ออกบอลไวมาแล้วลูกนี้ดูบัตร
กับตันบูครับล็อก
ทีจะเป็นไปเลย
ยังไม่ได้ครับ
โอ้โหฉลับด้วย
เกมมันบีบหัวใจ
พักบอลนะออกมา
ขูเจนก็เสื้อแดงครับ
เปิดประตูครับผมลงเลยเลย
ต้องโตลูกนี้เข้าเฉย
เอา
แม่ ลูกแรกมาแล้วครับ ลูกแรกมาแล้วลูกแรกมาแล้วครับคุณปื้ม
โอ้โห ไอ้หนูน้อยเด็กน้อยมหัศจรรย์ครับผมนะเออแม่ขายผลไม้อยู่จำได้แม่คนนี้เลยเออ
อ่าเปลี่ยนตัวจี๊ดมาอีกตัวครับ
อ๋อ บ้านขายผลไม้แต่มึงนอกโตเอ้า
ขยับมาเล่นกันใหม่ครับ
มาไปต่อ โรงเรียน วัดชลอยังครอบครองบอลแล้วก็ยังเซ็ตบอลกันอยู่ที่แล้วจะมา ทำมาเลยมาแล้วเบอร์ละเบอร์เบอร์สามครับผมเออ
คุณเปิ้ล ไปยังอยู่ครับแม่ได้ฮะ
เด็กน้อยมหัศจรรย์แล้วไปยัดออกมาครับผมทางทางรุ่นจะได้เช็คเข้ามา ดี
ยังช่วยกันดีสำหรับวัดลุ่มครับ
ผมนะ
เขาต้องบีบเราแล้ว
ดูซ้ายขวาครับผมอ่า อ่าดูต่อให้ เออดูตรงนั้น
ยกสวยลูกนี้แม่สมองล้วนๆครับกัปตันบู
ยังพาบอลกลับมาเราสิบประตู
ลองส่องดูลูกนี้แล้วก็มาผู้รักษาประตูออกแรงอีกแล้ว
เออ
จ่ายสวยครับสำหรับวัชรอ
ของเขาคู่ ตอนนี้ยังเป็นทางโรงเรียนวัชราของบอลมาแล้วทยอยบอลออกมายังเป็น
ตัดบอลได้คุณปื้ม
เราว่า
อ่าทางบอลดีแต่ตัวเล็กครับ
วัดลูกเป็นคนได้และขอห้าเมตรขยับออกมา
มาให้กัปตันบูยกลูกนี้สวยสดอีกแล้ว ประตูแม่
จังหวะนี้ต้องเคลียร์
ต้องมาเซฟให้ครับตัวหลังประการสุดท้ายของวัชรอ
เราลูกสี่มาแล้ว
มาเจ้าพัดครับแม่โดนเกี่ยวนิดนึงครับ
เคลียร์ก่อนเออเอาเล่นไปเลยเลยว่าลูกได้ครับเออ ยังไง
ยกมา รับบอลนะวัชรอ
มาแล้ว
ตัดมาแล้วถึงเบอร์ยี่สิบแปด
มาบอล
จ่ายทะลุช่องมายังไม่ผ่านครับ
นูน
มานูนไปแล้วแล้วก็แม่ดักได้ครับ
อ่าโอเค
แม่กระจาย เขาก็ยังตั้งรับอยู่รอส่วนครับสำหรับวัชรอ
เป็นโรงเรียนวัดลุ่มขึ้นนำอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยน้องเต้นครับผมน้องแม่ขายผลไม้ยิงเข้าไปเออ
แขกไปหามานูนไม่ผ่านมานูนเข้ามามานูนเข้ามาช่วย
โอ้โหแล้ว
ดักบอลได้มานูนไปแล้วไปแล้วแบนแล้วแม่เซฟได้โดยครูสิงหาครับโรงเรียนวัดสนาม
แล้วลูกสี่มาแล้ว
แล้วก็ยกโอ้โหยังช่วยกันดีครับแม่ วันนี้กัปตันบูมาดีครับ
เอาละงานเนี้ย
แต่วัชรอดีกว่าครับยังช่วยกันเซฟ
แรกก็ไม่ข้างเลย แล้วบอลลูกพอ ดังกันวิ่ง
มาให้กัปตันบูกัปตันบู บังบังเอาแล้วก็เรียบไปไม่เรียบร้อยครับโอ้โห
โคตรเก๋าเลย
แม่
พลิกบอลแล้วจริงเลยโอ้โห
ตัวพลิกเกมเลยครับกัปตันบูเนี่ย
เอาแล้วดูดู
ขอขอขออีกทีขออีกทีแม่ใกล้เคียงครับแม่ดีกว่าเดิมหน่อยครับ
มือจ่ายอย่างเดียวเลย
ยกยาวๆมาครับ
เอาลุยต่อ มาแล้วผมแล้วชะลอจะพาบอลขึ้นมา
อย่างขยันนะมานูนต้องขยันครับ
โอ้โหวันนี้เหมือนตัวแล้วจับคนละตัวแล้วก็ถึงตัว
ยังช่วยกันดีครับสำหรับวัดลุ่ม
แล้วมาแล้วมาแล้วเปิด
แม่ดึงสวยไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วแล้วก็แม่ปลายเท้าครับ
โอ้โห
อ้าวบอปล่อยบอลช้าไปนิดนึงขอโทษเพื่อนเลยครับ คุณเปิ้ม
เดี๋ยวมันตั้งแล้วได้
ดักบอลได้ลูกนี้แม่แกเต็มที่ครับแบบนี้คุณเปิ้ม
อ่า อะไรอ่ะมากันดี
ไปแล้วเจ้าพัดครับ
เป็นมาได้แล้ว
ดึงซ้ายโดนกิดนิดนึงไม่เป็นไรตัดไม้ตัดซ้ายเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมแม่เดี๋ยวจริงครับโอ้โหจ่ายสวยประตูสวยกว่าครับปฏิเสธออกมาของวัชรอ
จะออกทางขวา ขวาแล้วหนีไม่ไปขึ้นมา
แทงมาแล้วครับเปิดหน้าเกมใส่แล้วครับ แพ้ไม่ได้ครับวัชรอ
ยังใช้บอลได้อยู่
วัดลุ่มก็แพ้ไม่ได้เหมือนกันครับ
แล้วจังหวะนี้เป็นสอง
ตัดไปแล้วคุณปื้มคุณปื้มลูกนี้แม่ปลายมือแล้วก็โอ้โห มันอะไรจะขนาดนั้นครับประตูครับ โอ้รักษาประตูจอมเหนียว จ่ายบอลมาพอตัดมา โดนไม่ดีครับ
ตอนนี้วันลูกขึ้นมือใหญ่แล้ว ใครไม่เข้าไม่รู้ดูตรงนี้ก่อน มาแล้วบอลยังไงยังอยู่ทางหน้าประตูของทางโรงเรียนเกษตร
บีบแล้วตอนนี้วัดลุ่มบีบเจ้าบูบู
แล้วจังหวะนี้ทีต่อไป
แล้วก็จิ้มแม่ไม่ตรงกองไปอีกครับความคิดดีครับ
ร้อย
ไม่ได้ก็ไม่เสียครับสำหรับกัปตันบู
ร้อยทีเดียว ดู
มาดูเกมกันใหม่เจ้าพัดแล้วก็ยาวไปครับแล้วก็ปาดมานี่แน่เจ้าเพชรครับโอ้
เอ้ย
ทำได้ครับแม่
ต้องขอบคุณนะขอให้ผมนะตั้งยิงออกเลย
ถ้ามีลายก็ทำได้ไปแล้วครับสำหรับฟันของเขาครับ
ตั้งขนาดนี้แล้วไม่ยิงออกนะเรียบร้อยขอตกบาลนะเออ
ลูกสองมาหายอึดอัดสักทีสำหรับลุ่มวัชรอเปิดยาวๆดุดบล็อกของเจ้าเพชรได้
วัดชะลอเริ่มขึ้นไปแล้ว
ไปแล้วเจ้าหลังครับ
ครับมา
ลงมากับตันบูกับตันบูแล้วก็สองแบบนี้ไม่มีตัวซ้ำครับเข้าไม่ถึง
โอ้โห เปิดไปนะครับรู้ไหม
วัชรอไม่มีอะไรจะเสียเปิดหน้าแรกเปิดไพ่สามใบโชว์หน้าเลยครับ
พี่ไม่ดีล็อกล็อกเสาโอ้โห สองศูนย์เลยผมดูนะ
วัดลุ่มตัดบอลมาเจ้าพัดครับ
ขอสู้
ขยับมาที่เจ้าเพชรใช้ตัวใหญ่บางวันนี้มาดีตัดมาให้เจ้าพัด ไปเองลูกนี้มองเพื่อนมองเพื่อนแล้วก็กดลูกศอกเจ้าเพชรมา ท่านผอ
อ่ะหลัง
โรงเรียนตลาดบางคุรัตครับท่านใส่สูตรมาครับท่านผอชวนครับมาเชียร์เด็กๆครับ ตัดบอลมาแล้วก็เป็นบอลของวัชรอโตเปิดหน้าใส่ไพ่สามใบมาวัดกันครับเราลูกนี้ลื่นล้มแล้ว ไม่ผ่านไม่ฟาว แล้วก็แม่จิ้มแบบนี้
ต้อนรับนะครับไปที่ได้ ให้
ต่างฝ่ายต่างเปิดหน้าแรกครับ
นะครับการแข่งขัน
เจ้าเพชรลูกนี้
ใน
ดักก่อนได้เจ้าเพชร
นนทบุรีประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขึ้นมาสามเจ้าเก้ามาแล้ว
ทางโรงเรียนวัดลุ่มต้องขอขอบพระคุณนะครับ
ตัดบอลมาให้เจ้าพัดเปิดหน้าแรกไม่ว่ากัน มันไม่ถึงครับแม่คราวนี้กัปตันโบ หลุดมาแล้วหลุดมาแล้วแล้วก็ เรียบร้อยโอ้โห เปิดหน้าแรกก็ต้องโดนครับ
มาแล้ว
ใครพลาดโดนครับลูกนี้
เอาเลยแล้วเริ่มขึ้นได้
โอ้ย
เอาแล้วครับผมเกมนี้มันเดือดนะเกมนี้มันเดือด
โยนยาวๆมาประตูวัชรอไปแล้วกับตันบูกับตันบูจ่ายให้เจ้าเพชรเจ้าเพชรเรียบร้อยมาแล้ว จ่ายสวยครับ แม่กับตันบูต้อง
โอ้โห
ชมเลยฮะ
หนีห่างไปเป็นสามต่อหนึ่งแล้ว มาแล้วออโต้
อ๋อโต้มาแล้วครับลูกนี้จะเปลี่ยนเกมไหม
เป็นเจ้าพ่อของไอรุ่น มาแล้วก็บอกนะเออ
มาตัดมาครับออโต้ดึงบอลมา
มาผมยืนคู่หน้ากับอาโห
ก็ยังช่วยกันเล่นดีครับ
เอออะไรวะ เหลือห้าที เออ
มองเพื่อนยกให้คุณปื้ม
ดูดีส่งให้
คุณปื้มตัดให้พอด
ส่งให้
พอดยกให้ออโต้ออโต้คุณปื้ม ตัดให้ออโต้ออโต้สวยดึงบอลมา ตัดมาอีกครั้งหนึ่งให้กบตันบูกดตันบูกดเลย ออโต้ assist ครับลูกนี้ส่งสวยครับเจ้าออโต้ครับ
เออเอา
แม่ ลงมาก็ทำ assist แล้วออโต้ครับ
เกมได้เลยผมนะ ไปกับออโต้ครับผมนะอ๋อ
เกมมันๆครับในสนามสูสีครับเปิดหน้าแรกกันทั้งสองฝั่ง
แล้วครับเอาอะไรวะเนี่ยเก้าเหรอ
คุณเปิ้มคุณเปิ้ม
มือไม่เอา อ่าเช็คบอลอยู่อ่า อันนี้เกาะแน่นนิดนึงแต่ว่าวัดลุ่มจะหนีห่างขึ้นไปหนึ่งนะเออ
แล้วก็ลองสองโอ้โห แม่ไม่ได้เลยครับเผลอเป็นยิงครับ
มาไปเลย
ทั้งสองทีมไม่ยอมกันนะ ตีตื้นขึ้นมาแล้ว
อ่าแล้วเกมเปิดแล้ว เอาเลยไป
กัปตันโบเอาคืนไหม ไม่ได้ลูกนี้ติดบล็อกได้
แล้วจังหวะนี้ บอลอยู่ที่หลัง หลังได้บอล อ่าหลังเอาบอลไปเลยเอ้ย
แม่ไม่รู้กันครับวันนี้ปล่อยลูกลั่นออกมาด้านข้างครับ
มาแล้วจังหวะนี้ เล่นอะไร
แม่จ่ายลูกยากครับเล่นยากครับ
อ่า แล้วเทบอลแบบไหนบอลมีตัว อ่าเอาเก้ามาบอลแล้วเอาเก้าจะบิดโอ้โห นะเดี๋ยววันลุ่มจะส่งผู้เล่นหลักสามท่านลงมาเหลือ
มาดูเกมกันต่อครับ วัชรอก็ยังออโต้ดักได้ลูกสวยครับลูกนี้ แล้วก็ยกมายังไม่ผ่านครับ
มาได้ยังไงเฮ้ยเจ๊
แม่เจ้าก้าวครับช่วยเซฟได้ ยังบล็อกได้ครับเจ้าก้าวครับ
เอาเลย
เปลี่ยนให้ออกมาพักแล้ว
โยนมา
โยนยาวๆมา
ยังไม่ถึงมาสิ วันสองไป
ลองสับดูมา ได้ใจครับสับไกลได้ครับ
วัดลุ่ม จะเล่นระบบ
มาให้กับตันบูครับ มองเพื่อนแม่ลูกนี้มันสั้นไปฮะ
บอลของเขาแล้วยังไง
ไปหาเจ้าหลังครับลูกนี้ออกซ้ายแน่แล้วการสินใจยิงเองมาโดนมาโดนเขี่ยบอลมาได้
ที่ไหนเลย
มองพอดแทงทะลุช่องครับลูกนี้แล้วก็แล้วก็แม่เขาบังดีกว่าครับเขาบังดีกว่าต้องขอเพื่อนแล้ว
โอ้โหไม่ได้
ต้องขอโทษเพื่อนเลย
ร้อยระวังด้วยระวังด้วยก่อนด้วยก่อนไหวว่าเอาโอเคไหวไม่เป็นไรอ๋อ เอาเดี๋ยวมาดูนะครับผมโอ้โหแบบยอดยอดเออแบบนี้สุดยอด
มาดูเกมกันนะเกมยังไม่จบความมันยังอยู่
อ่ะยังไงครับ
เจ้าพอดดึงสวยครับลูกนี้ไปเองไหมแล้วก็ แล้วก็ยังไปเองอยู่ยังไปเองอยู่ แล้วก็แม่เอาจนได้ครับโอ้โห ฝืนธรรมชาติครับทำได้ยังไงอะ
เออเอาเลย หนี
หนองภูมิลงมาแล้ว
แบบลูกหนีไปห้าเลย ห้าลูกแล้วก็ห้า
หนองภูมิขอคุ้มหลังอะยกบอลยาวๆมาผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้
เอา
มาให้น้องภูมิครับ ไว้ใจได้ตัวนี้ครับเรื่องความแม่น จังหวะบอลครับ
แล้วเวลาด้วยครับผมบอล
แทงทะลุช่องแต่แบบสับสปีดร้อยเมตรแล้วก็ไหลออกไปครับแม่ ความคิดดีครับเหมือนบอลใหญ่
เดียวเลยด้วย จังหวะนี้สามสี่วิสุดท้ายเออเอาเลยยังมีเวลา
หนองภูมิมามองเล่นง่ายๆสั้นๆอ้าว
แล้วยังไงเล่นที่บอล
จ่ายบอลต้องมองตัวไกลครับ
ขอเซ่
ปลอดภัยไว้ก่อนนะเจ้าภูมิ
เออยังไงจังหวะนี้
ภูมิจิ้มมาให้พอด
ขอเซ่ขอเซ่บอลหนึ่ง
ไปเองลูกนี้ไปเองลูกนี้แล้วก็ตัดมามันย้อนหลังไปหน่อยครับ
พอท้ายนิดเดียว แม่งเล่นที่บอลใหญ่เลย
ยกบอลยาวมาคุณปื้มแม่ก
ข่าวเสียจากทางลูกเรือวัช
ไม่เอาเจ้าหลังครับของวัชลอ
ทำไม
ยกยาวมาอีกทีไว้ใจได้ครับ
แล้วจังหวะนี้ใครทำไม
ช่วยช่วยกันดีสักคุณปื้ม
ออกไปเออเออไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็มาลูก
มาถึงครับลูกนี้ ลูกนี้แล้วก็ยาวไปหน่อยครับโอ้โหหลุดไปแล้วหมดเวลาการแข่งขัน ใจหายใจว่ามครับ
ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับผม สุดยอดครับผมเก่งนะผู้ชาย
หน้าตาของน้องๆวัชลอครับแม่
ฮัลโหลมาเซลรถเด็กอยู่ไหน มาหรือยัง รถเด็กครับผมรอแป๊บนึง รถกำลังเด็กอยู่ เอาเลย ครับเลยครับผม โอ้โหสุดยอดมากครับผมเป็นภาพที่สวยงาม
เสร็จแล้วก็ขอโทษขอโพยกันครับ
มาคู่นี้โอ้
เกมมันพับเกมมันเปลี่ยนครับ
โอ้เก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่ เดี๋ยวขอ โอเค เด็กอย่างนี้สบายใจ โอเค เมื่อกี้เราอย่างมากเลยนะครับ
นี่ฮะเด็กๆเราครับยิ้มได้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ